ใช่ใจเย็น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือตอนนี้เราบีบวงแคบแต่คนจะเป็นคนควบคุมหมาให้มากขึ้น ใจเย็น หมากลัวอยู่ อย่าไปสนใจเขาใจเย็นเช็คครับใส่ตู้เหลือเท่าไหร่ใช้มาแล้วมาชมค่อยเล่นหิมะก่อนที่หิมะมันขึ้นก่อน ตกลงผมถอดแมสดีกว่านะผมขออนุญาตนะครับ โอเคทุกคนครับ กำลังหันครับ ทุกคนครับชมหมาหน่อยครับ ทุกคนครับหันหน้ามาหาผมครับ ด้านหลังขยับมาด้านหน้าหนึ่งก้าวครับด้านหน้ายืนเฉยๆครับด้านหลังขยับมาด้านหน้าหนึ่งก้าว ตอนนี้เรากำลังสร้างสถานการณ์ให้กับสุนัขอยู่ในการที่บีบพื้นที่แคบลงแต่สุนัขจะสงบมากขึ้น ให้ทุกคนเงยหน้าพูดขึ้นแล้วก็คุยกันครับซ้ายคุยขวาขวาคุยซ้ายทักทายกัน คุยกับคนคุยกันแล้วปล่อยให้หมามันงานอยู่นิ่ง อย่าขยับตัวอย่าขยับเท้า จับใส่ดี ผมจะบอกว่าหมา Dog Station ดี